สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอ๊บอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะครับของวันแล้วเนาะนะครับผมเองก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับเพราะว่า ก็ตามน้องต้นข้าวตลอดแล้วเวลาพักผ่อนไม่ค่อยมีนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับก็เลย ได้เวลานะครับพักผ่อนแล้วก็ได้มีโอกาสได้นั่งทำคลิปเพื่อที่จะได้มีรายได้ลงทางช่องของเรา นะครับให้ทางช่องเราได้มีคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบนะครับตุลาคมนะครับ แป๊บๆวันเวลาก็ ผ่านไปเร็วเนาะทุกคนเนาะ นะครับวันเวลาผ่านไปเร็วมากเลย นะครับ เรามาคิดอีกทีเอ๊ะ จริงๆอ่ะ มันเหมือนเพิ่งจะเริ่มต้นเดือนตุลาคมนะ แต่วันนี้มาปุ๊บเฮ้ยวันนี้วันที่ ยี่สิบตุลาแล้วเหรอ เร็วแฮะ นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราตามน้องต้นข้าวเนี่ยนะครับ ก็คือตามงานแทบทุกวันอ่ะมันก็เลยทำให้แบบเวลามันเร็ว นะครับแต่จริงๆอ่ะเวลาในโลกใบนี้นะครับ มันก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นแหละนะครับมันก็เท่ากันแหละแต่ว่าการทำงานของแต่ละคนมันก็อาจจะไม่เหมือนกัน นะครับผม เอ่อโอเคอันนี้ผมสั่งของมานะครับเมื่อวานเขามาส่งก็ เป็นอุปกรณ์เสริมโทรศัพท์มาทุกคนนะ นะครับหลังๆมาผมก็ไม่ได้สั่งเยอะละเพราะว่าอุปกรณ์ผมก็เต็มที่ นะครับอุปกรณ์ก็เยอะแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คืออะไรนะครับไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าจับ นะครับ จับไอ้นี่ครับเขาเรียกว่าไม้สั้นครับทุกคน จะเป็นขาตั้ง สาม นะฮะสามอันนะครับ เอาไว้สำหรับ พกพาสำหรับงานที่แบบคนเยอะๆแล้วผมไม่สามารถจะเอา ขาตั้งกล้องเนี่ยนะครับไป ถ่ายแบบเยอะๆได้นะครับ นี่ครับมันจะมีช่องของมัน นะครับตัวนี้นะทุกคนเห็นไหมครับ ตัวนี้ซื้อมาก็ ไม่ประมาณร้อยกว่าบาท นะครับราคาประมาณร้อยกว่าบาทไม่ได้แพงมาก แต่ตัวนี้ก็ ตัวนี้เป็น มีแป้นแป้นนะครับที่จะใส่ยึดนะครับ ใส่ยึดนะครับ ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บอ่าโอเค ก็นะครับ มันเป็นอุปกรณ์เสริมนะทุกคน นะครับมันมันคืออุปกรณ์เสริมนั่นแหละ นะครับ จริงๆผม วาง ขาตั้งกล้องเนี่ยแล้วก็ใส่เครื่องโทรศัพท์หลายเครื่องมันก็หนักนะ นะครับใจผมก็ไม่อยากไลฟ์หลายช่องเยอะหรอกครับก็จริงๆอยากสักสองเครื่อง ก็ยังดีนะครับแต่ตอนนี้คือผมเองก็พยายาม ดันช่องของผมที่มีทั้งหมดสี่ช่องให้ได้แสนให้หมดนะครับก็เลย มีความจำเป็นที่จะต้องไลฟ์ เอ่อเยอะๆนะครับเพราะว่า มีโอกาสได้ไลฟ์น้องก็โอเคก็เลยได้ได้ไลฟ์หลายๆช่องนะครับ จริงๆถ้าไลฟ์ช่องสองช่องเนี่ยมันก็จะเบานะครับในการจับในการควบคุมกล้องนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ผมอาจจะไลฟ์หลายๆช่องไปก่อนนะครับ ตอนนี้ทางช่องแมงกะบี้ฟิล์มก็สามแสนกว่าไปแล้วนะครับแล้วก็ ช่องตระกูลแมงฟิล์มก็ผมพักไปนานได้แสนแสนกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ สองช่องก็คือบัตเตอร์ฟลายฟิล์มนะครับแล้วก็ผีเสื้อฟิล์ม นะครับ สองช่องนี้แปดหมื่นกว่าแล้วนะครับ ก็เรื่อยๆครับดันไปให้ได้เก้าหมื่นจากเก้าหมื่นแล้วก็ดันให้ได้แสน ซึ่งผมคิดว่า ถ้าผมขยันทำคลิป ไลฟ์สดบ่อยๆแน่นอนครับก็ ผู้ติดตามก็จะ ได้นะครับ อ่ะอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมซื้อมาเสริมนะทุกคนเนาะนะครับ วันนี้ผมก็ได้ พักผ่อนนะครับซึ่งวันนี้รู้สึกดีขึ้นนะครับเมื่อวาน เมื่อวานก็รู้สึกอ่อนเพลียครับเพราะว่าพักผ่อนน้อยด้วยแล้วก็ บางทีบางครั้ง สภาพร่างกายเรา ไม่ค่อยพร้อมอ่ะนะครับเหมือนแบตมันไม่เต็มร้อยอ่ะ นะครับมันก็เลยแบบว่า เหนื่อย พอไม่ค่อยได้พักด้วยอะไรด้วย ทำให้มีปัญหาในในหน้างานอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อวานน่ะที่ไปวัดด่านมะขามเตี้ยน่ะมันเป็นงานกลางวัน นะครับมันเป็นงานกลางวันนะครับมันมันร้อนมากนะครับร้อนจริงนะโอ้โหผมไปนี่แบบ ตาแทบมองไม่ไม่ไม่อะไรเลยนะฮะ ก็อีกหน่อย เอ่อเดี๋ยวผมผมต้องหาซื้อแว่นดำมาทุกคนนะครับ ไม่ไม่ใส่เท่ๆนะใส่กันแดด ไม่ใช่หรอกครับคือเอ่อแว่นดำจะใส่เฉพาะช่วงที่กันแสงมันเข้าตาเยอะเพราะว่า เราพักผ่อนน้อยแล้วเราก็เดินทางไปถ่ายงานกลางวันซึ่งกลางวัน เราตามแต่น้องกลางคืนนะไม่ไม่ไม่ค่อยได้ตามอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นกลางวันเนี่ย มันไม่ค่อยมีแต่ก็ มันก็มีให้เห็นนั่นแหละนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า เราก็ต้องป้องกันตัวเองเนาะทุกคนเนาะนะครับ แสงแดดมันแยงตานะครับผมนะ เพราะนั้นต้องรักษานะครับ ก็ดวงตาเป็นสิ่งสำคัญเรามองเนี่ยถ้าเกิดเราเจอแสงมากเดี๋ยวหน้ามันจะมืดเอานะครับ ก็โอเคเมื่อวานผ่านพ้นไปได้ดีนะครับคนก็เยอะนะครับแล้วก็งานที่สองเมื่อเมื่อคืนผมไม่ได้ไป นะครับเพราะผมไม่มีรถไปแล้วก็ เมื่อวานกลับมาผมก็รีบอาบน้ำแล้วก็รีบโหลดคลิปปล่อยคลิป คนดูคลิปผมเยอะมากนะครับที่วัดด่านมะขามเตี้ยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ช่วยรับชมคลิปทางช่องแมงกาบี้ฟิล์มเนาะทำให้ คลิปนี้มียอดดูที่สูงมากนะครับ ก็แต่ต้องบอกนะว่าคลิปเพลงที่ด่านมะขามเตี้ยน่ะนะครับผมไม่ได้เงินนะเพราะว่ามันเป็นเพลงลิขสิทธิ์แต่ได้ยอดวิว กับยอดผู้ติดตามได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับทุกคนนะครับได้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว อย่างคลิปที่ผมมานั่งเล่าข่าวอย่างเงี้ยเออผม ผมได้เงิน นะครับผมผมได้เงิน อ่าก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ยังดีนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมก็หาซื้อข้าวกินนะครับก็ข้าวก็ไปซื้อในเซเว่นนี่แหละครับทุกคน นะครับก็กินข้าวในเซเว่นนี่แหละนะครับ ก็ใกล้ๆนะนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีการวางแผนงานของผมอยู่เนาะนะครับเดี๋ยวยังไง เอฟ ซี ก็ รอดูว่าเออผม นะครับจะทำอะไรยังไงนะครับแต่ตอนนี้คือเราก็นั่ง ทำคลิป กันอยู่ นะครับผมนั่งทำคลิปกันอยู่นะครับ บรรยากาศที่การตอนนี้นะครับท้องฟ้าก็จริงๆมันก็แจ่มใสก็มีแดดแหละผมเอา ผมเอารองเท้ามาตากนะครับไอ้วันจำได้ไหมในวันนั้นอ่ะวันที่วัดพังตัวฝนตกตกหนักแล้วผมเปียก ผมก็ซักรองเท้าอะเนาะ นะครับซักรองเท้าแล้วก็เอาไปตาก นะครับ ซักรองเท้าแล้วก็เอาไปตาก ก็ตากเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละนะครับก็เดี๋ยว เอ่อ เราก็ทำหน้าที่ของเราต่อต่อต่อไปนะครับผมนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ